สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ไปดูความเคลื่อนไหวของคุณเปลวสีเงินครับเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เช้าวันที่ 28 มกราคม 2565 ชื่อเรื่องว่า After Shock ลุงตู่ ไทยว่าเร็วแล้วนะแต่ซาอุดีอาระเบียเร็วกว่าขณะที่พวกเราไทยกันเองสายเสี้ยมสายต่ำสัตว์เอาแต่เคร่งแค้นประเด็นอิจฉานายกประยุทธ์ที่แชล่มเกินหน้า แต่ทางซาอุฟื้นสัมพันธ์กับไทยเสร็จปั๊บก็โพสต์นี่ปุ๊บ บอก Direct Flight from Saudi Arabia to Thailand starting May 2022 Booking will be available soon. Get ready for Thailand. ฝรั่งยังไม่มาจีนยังไม่มาญี่ปุ่นเกาหลียังไม่มาแต่ซาอุประกาศวันขนนักท่องเที่ยวตะวันออกกลางมาเจิมตลาดท่องเที่ยวไทยทันควัน ก็อยากจะบอกว่าไทยกันเอง ว่าจะเป็นหมาเยี่ยวรถภูเขาทองไปทำไมถ้าไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรจากมิตรภาพสัมพันธ์ที่ฟื้นกลับมาแล้วก็อ่านนี่ประชาชาติธุรกิจออนไลน์เขาสรุปประเด็นผลดีผลได้ตามที่นายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยพูดเมื่อวาน 27 มกราคมดังนี้ 5 โอกาสเศรษฐกิจไทยหลังฟื้นความสัมพันธ์ซาอุส่งออกเพิ่มขึ้น 2% จากทั้งหมดเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 5,000 ล้านเหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ 50,000 ล้านบาทเจาะตลาดรถยนต์และส่วนประกอบสินค้าอาหารและอาหารแปรรูปอาหารฮาลาลสินค้าเกษตรเครื่องจักรกลจิวเวลรี่อุปกรณ์ไฟฟ้าพลังงานสะอาดวัสดุก่อสร้างและ Medical Hub ท่องเที่ยวสามารถดึงนักท่องเที่ยวซาอุได้เพิ่มขึ้นประมาณ 150,000 คนต่อปีทำให้เกิดรายได้ประมาณ 13,500 ล้านบาท ตลาดแรงงานจำนวนแรงงานไทยในซาอุเพิ่มขึ้นจาก 10,000 คนเป็น 100,000 คนในระยะ 3 ปีเพิ่มขึ้นเป็น 2 ล้านคนในระยะ 5 ปีเท่ากับปี 2532 จะทำให้มีรายได้ส่งกลับไทยเพิ่มขึ้นจากเดิมอีกประมาณ 4,500 ถึง 9,000 ล้านบาทต่อปีการลงทุนระยะกลางถึงระยะยาวในกลุ่มธุรกิจที่มีความเชี่ยวชาญซาอุยังมีโอกาสจะย้ายการดำเนินการ Headquarter ในภูมิภาคนี้มาที่ประเทศไทย ส่วนการค้าภาคเอกชนของซาอุเตรียมการส่งเสริมการค้าการลงทุนรวมถึงการท่องเที่ยวระหว่างกันคาดว่าจะมีการเซ็น MOU ภายในครึ่งปีนี้ ก็ตามโพสต์นายกวันก่อนนั่นแหละการฟื้นสัมพันธ์ทั้งภาคธุรกิจการค้าการลงทุนการอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยวรวมถึงชาวบ้านร้านตลาดมีแต่คนมองเป็นบวก และชื่นชมรัฐบาลประยุทธ์คณะทำงานกระทรวงการต่างประเทศที่ทำให้สัมพันธ์ที่สูญหาย 32 ปีกลับคืนมาจะบวกจริงหรือไม่พวกสายพันธุ์อิจฉาอาจแย้งว่าคนทั่วๆไปรู้ผิวเผินก็หลับตาสรรเสริญเยินยอกันไปถ้าอย่างนั้นก็อ่านที่คนลืมตาเห็นทั้งในเห็นทั้งนอกเขาโพสต์ดร.วินัย ดาลันผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและกรรมการในคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านสังคมโพสต์เมื่อ 26 มกราคม 65 กรณีสัมพันธ์สองชาติฟื้นฟูแน่นแฟ้นเป็นทางการว่าประเทศไทยซาอุดีอาระเบียเป็นเรื่องน่ายินดีจริงๆกับข่าวที่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและซาอุดีอาระเบียใกล้จะกลับมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากตกต่ำมานานกว่า 3 ทศวรรษ สิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเกิดปัญหามีหลายเรื่องซับซ้อนจนยากจะเข้าใจนานมาแล้วเคยฟังผู้ใหญ่ฝ่ายซาอุดีอาระเบียพูดผ่านผู้ใหญ่ฝ่ายไทยว่าเรื่องเพชรที่ฝ่ายเรามองว่าเป็นเรื่องสำคัญเอาเข้าจริงกลับไม่ใช่ ความคลุมเครือเรื่องการสูญหายของคนซาอุในประเทศไทยสำคัญกว่าแต่ยังมีปมประเด็นอื่นที่สำคัญกว่านั้นเราคนนอกยิ่งฟังก็ยิ่งงงหลังจากผ่านไป 30 ปีในความเห็นของผมการขึ้นสู่อำนาจของมกุฎราชกุมาร MBS นับเป็นปัจจัยสำคัญเนื่องจากพระองค์ท่านทรงมีความคิดทันสมัยอีกทั้งบุคลิกภาพของนายกรัฐมนตรีของไทยกล่าวกันว่าฝ่ายซาอุดีอาระเบียพึงพอใจค่อนข้างมาก เท่าที่ทราบจากหลายฝ่ายความสัมพันธ์ระหว่างสองรัฐบาลดีขึ้นตั้งแต่ต้นปีที่แล้วช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2564 ผมเดินทางไปประชุมมาตรฐานฮาลาลที่ซาอุดีอาระเบียพร้อมกับอาจารย์ปกรณ์ปริยากรดร.อานัทเด่นยิ่งโรจน์และดร.มูฮัมหมัดดอมีนเจนุผู้แทนเลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ได้รับข่าวดีด้านการฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศทั้งจากประธานหอการค้าซาอุดีอาระเบียจากอธิการบดีและผู้บริหารมหาวิทยาลัยอิสลามมะดีนะฮูและก็อีกหลายฝ่ายทว่าเป็นแค่ข่าวยังไม่มีรายละเอียด ผมและทีมงานไปประชุมที่ซาอุดีอาระเบีย 2-3 ครั้งที่ผ่านมาเมื่อได้พบกับผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายซาอุดีอาระเบียเห็นว่าเขาระวังตัวกันมากในการพบปะพูดคุยกับฝ่ายเราแต่มาครั้งใหม่เมื่อปลายปีที่แล้วฝ่ายซาอุดีอาระเบียเปิดกว้างจนเห็นได้ชัดขอเข้าพบผู้บริหารมหาวิทยาลัยยังได้พบทั้งท่านอธิการบดีและผู้บริหารทั้งชุดพูดคุยกันเรื่องความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์ฮาลาลระหว่างประเทศไทยกับซาอุดีอาระเบียเสียด้วยซ้ำ ความที่ท่านอธิการบดีทรงเป็นบุคคลระดับเชื้อพระวงศ์ยิ่งทำให้พวกเรามั่นใจว่าคงได้ข่าวดีด้านความสัมพันธ์ และมันเป็นอย่างที่คาดจริงๆระหว่างที่ความสัมพันธ์งอนแง่นเราคนไทยได้รับผลกระทบกันมาตลอดผลประโยชน์ของประเทศไทยจำนวนมหาศาลสูญหายไปจึงต้องขอบคุณทุกฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและซาอุดีอาระเบียกลับมาเป็นปกติความสัมพันธ์ที่ดีจะก่อประโยชน์มากมายให้กับสองฝ่ายเชื่อมั่นอย่างนั้น นี่ฮะนี่เป็นผลของดร.วินัย ดาลัน อ่านแล้วก็รู้สึกยังไงพวกสายอิจฉาทั้งหลายทีนี้มาถึงสายเสี้ยมตระกูลสื่อบ้างไม่รู้ไปเสี้ยมกันอีท่าไหนนักวิชาการเขาโพสต์สอนจรรยาบรรณสื่อไว้ประมาณนี้ คุณแพทย์เหมสุข ผมอ่านข่าวจากคอลัมนิสต์บางคนแล้วผมรู้สึกว่าการหาข่าวของบางสำนักตื้นเขินขึ้นทุกวัน บางคนไม่หาความรู้ในข่าวนั้นก่อนที่จะเขียนข่าว บางคนก็เอาความรู้สึกที่ไม่ดีกับตัวบุคคล หรือรัฐบาลเป็นที่ตั้ง แห่งเดียวแล้วก็เขียนไปตามนั้น ผมอ่านข่าวว่าลุงตู่ไปซาอุได้พบปะเพียงระดับรองผู้ว่าการแคว้นริยาดลุงแกกระจอกมาก แต่ความจริงแล้วนั่นคือเจ้าชายที่รับลุงที่สนามบิน เจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินอับเดลรอมัน รองผู้ว่าการมณฑลริยาดโดยตำแหน่งแล้วก็คือผู้ว่าการตัวจริงนั่นแหละ เพราะว่าผู้ว่าการโดยตำแหน่งแล้วคือกษัตริย์ ดังนั้นคนที่ทำงานจริงคือรองผู้ว่าการ และนั่นคือเพียงเจ้าชายที่ไปรับลุงที่สนามบิน แต่คนเขียนข่าวรู้ไหมว่าเป้าหมายจริงที่ เข้าพบคือเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซีสอาลอาซูสที่ลุงแกไปพบ พระองค์ยังทรงเป็นมกุฎราชกุมารที่จะขึ้นครองราชย์ในอนาคต และยังเป็นรองนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งเพราะโดยตำแหน่งแล้วนายกรัฐมนตรีก็เป็นกษัตริย์ โดยตำแหน่งอีกเช่นกัน ยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และประธานสภาเพื่อกิจการเศรษฐกิจและการพัฒนาที่ถือเงินของประเทศจำนวนมหาศาล นอกจากกษัตริย์แล้วพระองค์คือเบอร์2ตัวจริงของซาอุดีอาระเบีย และเป็นข่าวที่ใหญ่มาก ระดับลงหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ที่นั่นรวมถึงหนังสือพิมพ์ทุกฉบับของตะวันออกกลางก็ลงข่าวนี้ สายการบินซาอุดีอาระเบียนแอร์ไลน์ก็ออกข่าวและเปิดเที่ยวบิน direct flight จากริยาดมากรุงเทพในอีก 3 เดือนข้างหน้า ทั้งที่ลุงตู่แกยังไม่จบงานที่นั่นอีกด้วย ลุงแกยังไม่กลับบ้านเลย ก็มีแต่ข่าวด้อยค่าในการเยือนเพื่อสัมพันธ์อันดีที่หยุดไป 30 กว่าปีเสียแล้ว นั่นผมไม่ติดใจหรอกนะ จะรักจะชอบหรือเกลียดก็แล้วแต่สำนักสื่อหรือตัวผู้เขียนข่าว แต่การลงข่าวเท็จหรือความจริงครึ่งเดียว มันผิดจรรยาบรรณสื่อไม่ละอายตัวเองตอนเขียนข่าวกันบ้างหรือครับ ผมก็ตระกูลสื่อ ถึงจะไม่ใช่คนที่คุณแพทย์เหมสุขพูดถึง แต่ยินดีในคำสั่งสอนนะ เพราะทำให้ผมรู้ในเรื่องที่ไม่รู้ในซาอุสรุปว่าทั้งสองโพสต์ตรงไหนเป็นการด่า ก็เฉลี่ยเฉลี่ยรับกันไปเนาะแต่ตรงไหนเป็นการดีกองไว้ที่ผมคนเดียวก็ได้ นี่แหละครับ นี่เป็นบทความของคุณเปลวสีเงินครับ ที่เขียนลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เช้าวันที่ 28 มกราคม 2565 ฟังกันแล้วดูกันแล้ว คุณผู้ชมก็พิจารณานะครับ ตามหน้าเสือว่าเวลานี้ประโยชน์ที่ไทยจะได้จากซาอุดีอาระเบียนั้นเนี่ยมันมีมากขนาดไหนกับการไปฟังพวกเสี้ยม การไปฟังพวกที่ด้อยค่าประเทศ มันมีประโยชน์ใดเล่าที่จะส่งคุณค่าต่อประเทศไทยครับ